นายช่างคุณนายสวนผักย่าชินะฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องแม่ดา
แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะนะครับ
ตอนนี้เรา
รอดูทีหลังนะฮะรอดูประมาณสัก
จะมาเก็บหอมนะคะ
สี่ทุ่มแล้วกันเนาะนะสำหรับคลิปที่ไปกินบ้าน
เอาใบสะระแหน่ด้วยไหม
หืม
สะระแหน่เอาไหม
ใช่ สะระแหน่ด้วยแล้วก็หอมมาสักสองสามต้นก็ได้
สะระแหน
นะครับ
่
แล้วก็มะนาวนะฮะเดี๋ยวจะนะ
เดี๋ยวไปดู
หั่นมะนาวแต่ไม่รู้ว่ามันคมไหมเนี่ยมีดเนี่ยมันเอมันจะหั่นเปลือกมะนาวเข้าหรือเปล่านะ
ยำฝีมือ ยำ ฝีมือเสือพาไปนะ
วันนี้เสือจะโชว์ฝีมือ
เราจะเก็บต้นหอม เราจะเก็บต้นหอม
อือน้ำมะนาวสุดยอดมากเลยหอม มะนาวนี้ได้มาจากไหนเนี่ยทำไมมันหอมจังอ่ะ
ขอกับย่าชิ
โอ้ ฮะ หอมมากเลยอ่ะมันเป็นมะนาวพันธุ์อะไรเนาะทำไมมันหอมขนาดนี้อ่ะ
ลูกลูกใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
เก็บต้นหอมก่อนเด้อพี่น้อง
คุณผู้ชมนะมะนาวหอมมากเลยอ่ะ
อืมได้แล้ว เอาแค่นี้บ่
ครับล้างมาเลยนะด้า
อ่า
นะฮะแต่นี้นะฮะมะนาวเราเราหั่นเอาไว้เฉยๆนะเรายังไม่ปรุงนะฮะ
มามาดูกุ๊กของเรานะคะ กุ๊กของเรานะคะ
นี่นะครับใส่ผงนัวลงไป
โอ้โห
นะครับใส่ผงนัวนะครับ ผงนัวมีสองแบบนะฮะ นะนัวขาวกับนัวน้ำตาลนะฮะ
มันจะนัวมากไปไหมนัวพลังบวก
พี่เสือรู้สึกว่ามุมนี้มันมืดนะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ นะเดี๋ยวไปอยู่อีกมุมหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม
น่าจะสว่างกว่านะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมาแล้วนะครับก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม
นี่นะฮะ โอเค ไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ ดาด้าก็เก็บแล้วนะต้นหอมกับผักชีเขาเรียกอะไรนะสะระแหน่เนาะ
สาระแหน่
สะระแหน่นะฮะ
เอาไหมอันอะไรนะ อ่าผักอะไรนะขึ้นช่ายเอาไหม
ไม่ได้เอาครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ยำเนาะ
อืมมันมันไม่ใช่ยำอย่างอื่นเป็นยำปลากระป๋องไม่ต้องใส่แล้วก็ผงนัวที่เป็นรสดีนะหน่อยหนึ่งเอาใส่ไปแล้วสองครั้ง
เอ้ยระวัง นัวเยอะนะ
เผลอใส่ไปสองรอบคุณผู้ชม โอ้ยแล้วก็ ใส่ลงไปนะฮะน้ำปลานะครับ เสร็จแล้วก็ จะบีบมะนาวเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนที่จะบีบมะนาวนะครับ อ่ะนะเราจะบีบมะนาวลงไปนะฮะ นี่ดูความ เรียกว่าน้ำมะนาวนะ มันหอมน่ากินมากเลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออผักชีใบเลื่อยเอาไหม
มีด้วยเหรออยู่ไหนอ่ะ
ผักชีใบเลื่อยก็มี
เหรอ
เออ รู้ไหมว่าเรา
นี่นะดูน้ำมะนาวนะอือหื
มีครบนะ
อ
มีครบเซตนะ
อืม พี่เสือล้างมือแล้วนะ
โอ้โห โอ้ยน้ำลายไหลเลย
นี่นะฮะ
โอ้ย
อุ้ย ไม่ด่าเอ้ยอร่อยจริงๆรู้เลย
อร่อยจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเก็บผักชีใบเลื่อยก่อนน้ำลายหยดแล้ว ขอผักหอมไทยกับลุงวางเลยเด้อ มากินข้าวน้ำเดียว กินแล้วบ่ มากินยำปลากระป๋อง
อื
ยัง
อ อร่อยมากเลยนะเพิ่มความเค็มก่อน
ยัง ยังอุ้ยอยากเค็มมากนะ
อืมเพิ่มนิดเดียวเพิ่มนิดเดียวเพราะเราบีบมะนาวไปสามชิ้นใหญ่ไง อือมันอร่อยมาก
นี่ผักชีใบเลื่อยมาแล้วนี่
อืม ไปล้างมืออีกรอบหนึ่ง
อุ้ยหอมเลย หอมเลยหอมเลย
ต่อไปนะฮะเราก็จะใส่ นะ อะไรนะ ต้นหอมนะฮะใส่ต้นหอมนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ เอาสองต้นพอนะดาด้ามาเยอะเกิน
ใส่เลย
อืม
มันเยอะเกินป่ะ
อืม มันเยอะเกินเดี๋ยวมันจะดูแบบอ่าเขียวขจีเกินไปนิดนึง
อ๋อ
อืม นะเนื่องจากเราไม่มีเขียงนะฮะ เราก็หั่นแบบนี้ไปเลยนะครับง่ายๆนะคุณผู้ชม
ง่ายๆโลด
อืม
จะต่อนใหญ่ไปไหมไม่เป็นไรเนาะ
อืม เพราะว่าเราไม่มีเขียงหั่น ถ้าหั่นตอนเล็กเดี๋ยวมันจะโดนมือเรา
อืม อืม
อืม นะฮะแล้วก็โอ้นี่ผักชีด้วยนี่เอามาจากครัวกลางด้วยก็มีนะฮะ ผักชีนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อืม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ใบเลื่อยนะครับผักชีใบเลื่อยใส่ลงไปนะครับ เอาขั้วมันออกนิดนึงเพราะเขาจะเหนียวนะครับ
มากิน ยำปลากระป๋อง ด้วยกันที่บ้านเสือ
อืมอืม อืม
ด้วยกันที่บ้านเสือพาไป
เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะคลุกกันอีกรอบนึงนะฮะ ส่วนไอ้ไอ้ไอ้ใบสะระแหน่นั้นเราใช้การตกแต่งนะครับ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้นะฮะ ลุงหว่างเขากินข้าวแล้ว
เมื่อวานเขากินข้าวแล้วบอก
อืม
อ๋อ
ว่าจะชวนลุงหว่างมากินด้วยสักหน่อย
เนาะ โอ้ ยำปลากระป๋องนะ น่าจะแซ่บน่าดูนะคะ เอฟ ซี ดูจาก
โอ้กี่ตัวเนี่ย โอ้
ดูจากการยำแล้วก็การเทนะคะ
ได้สี่ตัว
ท่าทางอร่อยแน่ๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เสือเป็นกุ๊กลงมือทำเองนะคะ สุดฝีมือเลยนะคะ
นะฮะตอนนี้เรายังไม่คลุกนะคุณผู้ชมให้เห็นกันจะๆนะฮะ
อ้าวยัง ยังอีกนะคะลีลานะคะ
นี่ดูนะฮะ
กว่าจะได้กินนะคะ คนที่รอน้ำลายไหลแล้วนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้ก็น้ำยาใหญ่แย้วนะฮะ
<laughs>
อ่ะพี่เสือลืมปิดแฟลชขออภัยครับผม
อ้าว
เวลาคลุกปลากระป๋องเนี่ยบางคนชอบแบบเละๆ เออให้มันแบบเนียนไปเลยนะฮะแต่บางคนก็ชอบที่ ให้เห็นเป็นตัวๆนะครับ
นี่นะคะโอ้โห
พี่เสือก็ชอบแบบนี้แหละเป็นตัวตัวๆนะครับ
ยำปลากระป๋องนะคะเอามะเขือเทศไหมมีมะเขือ เทศเนี่ย
no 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 no
เอา
ยำปลากระป๋องเราจะไม่ใส่มะเขือเทศ
เหรอ
เพราะว่าในน้ำปลากระป๋องเนี่ยเขามีเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำมะเขือเทศอยู่แล้วอืม
อ๋อ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืมฝากคลิปให้ นะฮะมาหั่นใส่นะครับ
โอ้โห น่ารับประทานมากเลยเสือ เหมือนกุ๊กที่ภัตตาคารเลยนะเนี่ย
แม่นแล้
บา
ว
ด น้ำลายไหลเลยพี่น้องมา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 กินน้ำกันมากินน้ำเดียวเด้อ ดา
<laughs> อันนี้ผัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ส่วนแตงนะคะโอ้โหแตงกับมักแตงสร้างค่ะผ่านตั้งแต่ตอนเที่ยง
ฮะ แม่ดาผัดผักบุ้งทานอร่อยไหมถามจริงๆเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเสือล่องซิมเบิง
สารภาพมาสิ ฮะ